คิรินถูกออกแบบให้เป็นยานอวกาศที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ ด้านนอกถูกเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่ลอกเลียนแบบเซลล์ของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึก ยานสามารถดูดซับและกักเก็บน้ำไว้ในระบบหมุนเวียนภายใน เพื่อสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ในอวกาศอันว่างเปล่า ภารกิจของคิรินคือสำรวจวงโคจรรอบโลกและเก็บตัวอย่างฝุ่นอวกาศที่มีโมเลกุลของน้ำแข็ง ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของการมีน้ำในอวกาศสิ่งจำเป็นต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์บนดาวเคราะห์อื่นในอนาคต ระหว่างการเดินทาง คิรินพบกับพายุสุริยะอันรุนแรง คลื่นแม่เหล็กจากดวงอาทิตย์ทำให้ระบบสื่อสารล้มเหลว แต่ด้วยการออกแบบที่ชาญฉลาด ระบบหล่อเย็นที่ใช้น้ำช่วยปกป้องดีไวซ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญจากความเสียหาย เช่นเดียวกับที่ชั้นบรรยากาศของโลกใช้น้ำในเมฆเพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตจากรังสีคอสมิกอันอันตราย นีโอยืนอยู่ริมชายหาด มองดูเส้นขอบฟ้าที่ท้องทะเลสีครามบรรจบกับท้องฟ้า เขากำลังรอคอยการกลับมาของคิรินยานอวกาศรุ่นใหม่ที่เขาออกแบบด้วยความภาคภูมิใจ ยานที่สามารถเดินทางจากน้ำทะเลสู่อวกาศได้อย่างไร้รอยต่อ มันเริ่มต้นจากหยดน้ำนีโอพึมพำ นึกถึงจุดเริ่มต้นของโครงการอันยิ่งใหญ่นี้ เมื่อเดินทางพ้นชั้นบรรยากาศ คิรินแผ่กางแผงโซลาร์อันกว้างใหญ่เพื่อรับพลังงานจากดวงอาทิตย์ ระบบแยกน้ำด้วยไฟฟ้าถูกเปิดใช้งาน แยกน้ำออกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนเชื้อเพลิงหลักสำหรับการเดินทางในอวกาศ น้ำคือชีวิตนีโอยิ้ม เมื่อนึกถึงความอัจฉริยะของการออกแบบแม้แต่ในอวกาศอันเวิ้งว้าง น้ำก็ยัง